สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่
อะไรนะ
ต้อนรับ
ต้อนรับช่วย
ไอ้เหี้ย
ต้อนรับเข้าสู่
ต้อนรับช่วยสู่
ล้มบอลครับ
ล้มบอลครับ
เจอกันใหม่เหี้ย มึงนะชอบชวนเพื่อนมานะไอ้เหี้ย
เขาเข้ามาเองอ่ะ
ไอ้เหี้ยเขาพิมพ์ภาษาให้รู้เรื่องดิ
กูรู้เรื่องกูพอแล้ว
มึงเป็นอะไรดู
เอา
มึงแก่แล้ว
ไม่แก่ไอ้45แล้ว
กูแก่นานแล้วแหละไม่ใช่ตอนนี้แหละความถามของกูอ่ะมึงกูถามเลยทำไมกูถามไม่ได้อ่ะ เขาเล่นแมตช์แรกเขาเล่นดีเขาชนะ
คำถามมันง่ายไปเปล่าอะไรเงี้ยอ่ะได้ถามใหม่ถามพี่
กูถามแล้ว
พี่ถามเขาสิครับ
โอ้โหแม่
รู้ไหมแมนยูปีนี้เขาซื้อใครมาบ้าง
ครูใครมาบ้าง
ก่อนที่จะเข้ารายการเนี่ยดูบอลไหมดู
บอลป่ะดูป่ะแมนยูเจอใครนัดล่าสุด
มึงควายจริง
ล่าสุดนี่นะ เจอ
คิตาลิสไทย
คริสตัลพาเลส
กูชี้แล้วนี่ไงกูชี้แล้วทีมเก่ากู
ทีมเก่านี่
กูเคยไปอยู่ที่สำเร็จมา
มึงไปทำอะไรไปเก็บบอลไหนยี่จริงๆอันนี้เป็นเรื่องจริงนะ เราซ้อม4 โมง
ครับ
รีโซมา4:30
แล้วมา
แล้วก็เวลามาเนี่ย
ยังไง
ทุกคนอยู่ในสนามนะเขามีรถ
สีเหลือง
สีเหลืองบุ้งบุ้งบุ้งเปิดเพลงเสียงดังปุ๊บปุ๊บปุ๊บมา
ปีนปีนปีน
ใช้เวลาปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาแล้วนะ
แล้วลงรถมาแล้วยังไงเดิน
เดินเดินเอ็กชิพายเลยเราก็ลงมาซ้อมแป๊บเดียววันเสาร์แม่งอยากเล่นอยากเป็นกัปตันทีมด้วย
ได้
กูนั่งแก้งงอยู่เนี่ย
แล้วได้ไหม
กูไม่เคยเจอเขาได้ดิ
ได้ด้วย
ได้ด้วย
แล้วยิงด้วยไหมยิง
รีโซนะ
ยิงไหมยิงไหม
ยิงที่ไหน
เฮ้ย อ่ะ
มึงทำอะไรมา
ไอ้นี่ท่ามาแล้วท่ามาแล้ว ท่ามาแล้ว
นี่
ที่เมาโอ้ยดู ของ
มึงไปหยิบของใครมาวะ
ของกูนี่แหละ
ไปหยิบของใครมา
เอาเป็นของกู
แล้วมึงน่ารักจังอะ
มึงไม่ซื้ออย่างนี้หรอกดำ
มึงเพิ่งรู้อ่ะคุณน่ารักนาน
มึงไม่ซื้อแบบนี้
แล้วมึงมาอาบน้ำในออฟฟิศทำไม
เอา
ไอ้เหี้ย มึงอาบน้ำเราเป็นเหรอ
ทำไมวะ
ก็ยอมรับไปว่าไอ้เหี้ย
มึงอาบน้ำทำไม
ใช้น้ำบ้างเหรอมึงอ่ะ
ไม่ใช่มึงไปไหนมา
กูไปวิ่งมา
วิ่งที่ไหน
กลัวกับมาไม่ตาม
ไงต่อจะเป็นคนไทยแล้วเป็นคนไทยไอเป็นคนตอบนะ
ได้ได้
มึงดูบอลไหมกูถามจริงไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูพูดจริงนะ
มา
กูไม่ได้ดูบอลตอนนี้นะบัตรไม่เป็นไรเดี๋ยวกูทำได้
3 2 1ไป
ตัวถือกัน
เดี๋ยว
เอานี่เอาคนที่สองก่อนเลย
ลิฟไม่ใช่โอ้ยเหี้ย
เฮ้ย ได้มาเจอถูกแล้วพูดมา
ลิ้นกัน
โอ้โหไอ้เหี้ยแต่ละคน
อ่ะต่อขยับเข้ามาหน่อยขยับเข้ามาหน่อย
เดี๋ยว นี่
ได้
มีคนเดียวชิบหาย
โอ้คริสเตียโน่
เทียถอนเทีย
เดี๋ยวโดน
โดน
โรนัลโด
โอ้โหไอ้เหี้ยแต่ละคน โอ้โห
คิดท่าจริงไหมเหรอ
เดี๋ยวนี้มึงอะเร็ว
โอ้โห
เอาหน้าก็ได้สีหน้า
เอ๊ะนักเตะเก่าแมนยูสลัดขวา
เบคแฮม
นักเตะแมนยูกันถนัดซ้าย
สาย
ผมยาว
ไอ้
ดีใจถอดเสื้อดีใจถอดเสื้อ
อ๋อทีมอะไรวะบอกกูหน่อย
แมนยูไอ้เหี้ย
แมนยูใช่ไหม
ไอ้สัส
กิ๊ก
เย้
กิ๊กกิ๊ก
กิ๊ก มึงบ้าป่ะทีมอะไรไอ้เหี้ย
กูไม่ได้ยินกูไม่ได้ยินใจเย็นนี่
มิดฟิลด์ เก่ารุ่นเดียวกันแล้วกิ๊กกูเนี่ย
ปอลสโกลส์ป่ะ รอยกิน
เอ้ย
เออ
เด็ด
แป๊บนึงเฮ้ย
กิน
กิน
แป๊บนึงแม่งโกงไอ้เหี้ยอะไรกินกินวะ
ไอ้สัตว์
กินเลย
ลอยกิ่งคือเหี้ยอะไรวะ
กินอะไรวะ
ไอ้เหี้ยไปไหนเนี่ยโอ้โห
เนี่ย
ไอ้เหี้ยท่าอะไรวะมันเคยทำท่าด้วยวะ มีใครอีกเนี่ย ไอเนี่ยนักเตะแมนยูเวน ไม่ยิ้มเลย
ปกป่าปะ
ปกป่า
มาเซียล
โอ้อันนี้ เรายิงจุดโทษนะ
บริโน่
อันนี้คนสุดท้ายนี่ทีเด็ดเวลาวิ่งเวลาสกัดบอลชอบเนี้ย เอาหน้าแถเอาพื้นอ่ะ
กองกลาง
กองหลังเซนเตอร์ เอาหน้าแถเอาพื้นอ่ะ
ลืมชื่อว่า วันอ่ะไอไปแข่งกับเด็กนะแข่งเสร็จเด็กมารวมในตามหัวรีโซตามนี่คืออะไร
มีหลายคนก็บอกลิ้นคุณเร็ว กล้องนี้เลียจังเลยเฮีย
นี่ปากขาวอะไรเนี่ย
ดันโย ฝากถึงเด็กๆมึงหน่อยเด็กใครเด็กเมืองทองไอ้เหี้ย เด็ก
โง่อะไรมึงโง่ทำไม
อ้าวก็มึงพูดตรงดิ
พูดตรงนี้
ซ้ายขวา
พูดดิ
ว่า
เหี้ยอะไรวะ
ไม่ตอนนี้เรา
ตกรอบแล้ว
เราดูแลแบบเด็ก
วันนี้เขาชิงกันแล้วอ่ะวันนี้เขาชิงกันแต่มึงไม่ได้เข้าชิง
มึงกูพูดอยู่มึงเงียบได้ไหม ปากมึงอาจจะโดนกูไหม
ไอ้เหี้ยก็ชอบให้มันด่ากูไอ้สัตว์ยัดแม่แล้วก็นั่งหัวเราะ
กูพูดมึงพูดทำไมวะ
โอเคใจเย็นๆอ่ะ
ไม่กูก็อยากจะบอกว่าทีม
มึงยังอีก
เอาไม่เป็นไรเพื่อนใจเย็นเอาต่อ
ไม่ตอนนี้เราดูอะคาเดมี่ของเมืองทองอยู่เราก็ล่าสุดเราเล่นบอลโรงเรียน
กินข้าว ไม่ก็พูดไปดิ
ก็พูดไปดิมึงพูดกล้องดิ
โดนเตะหน้ามึงนะ
อะคาเดมี่เมืองทองยังไง
เราดูแลอะคาเดมี่เมืองทองเราเก่งทัวร์นาเมนต์ที่เกี่ยวกับ
เก่ง
บอลโรงเรียน
เออ
เราชนะล่าสุดก็ดีใจแล้วก็ เดี๋ยวเรากลับมาทำงานเรากลับมาทำเต็มที่
ใครนี่ใครเนี่ย ใคร
ไอ้สัตว์กูงงอะไร
ใครถามมึงมาเนี่ย
เอา ชวนกูคุยก็ เดี๋ยวกูเงียบดีกว่าไอ้เหี้ย มึงชอบไปเตะคนอื่นไอ้เหี้ย ไม่เตะ
กูไม่เตะ
เตะคน
กูไม่เตะคนอื่นกูเตะมึง
มึงไม่ฆ่าหรอกไอ้เหี้ย
โอ้โถ
กูเราก็วิ่งหนี
ลารายการหน่อยดานโญ่
การ
เจอกัน
สัปดาห์หน้า
สัปดาห์หน้า
กล้องนู้นกล้องนู้น
ห้องไหนวะห้องไหน
กล้องนู้น
โอเคเจอกันสัปดาห์หน้า เราต้องพูด
แขกรับเชิญจะเป็นไกล
แขกรับเชิญ
อะไรนะ
แขกรับเชิญ
เชิญรับเชิญ
ฉันรับเชิญเนี่ยอะไร
เอ้า
แขก
แข
แขกรับเชิญ
แขกรับเชิญ
สัตว์แขก
แขก
แขกรับเชิญ
แขกรับเชิญ
รู้จักดักโน่รู้จักแขกไหม
แขก
รู้จักแขกไหม
ไม่รู้จักพี่
ก็เวลาที่ดักโน่ไปอ่ะไปปุ๊บเขามาต้อนรับใช่ไหมดักโน่ก็เป็นแขกไง
แข
แขก
แขก
มึงชวนกูพูดแบบนี้ทำไม
อ้าว
อะไรอ่ะ
แขกรับเชิญเป็นใคร
แขกรับ
แขก
เป็นใคร
อะไรนะ
เป็นใคร
เป็นใคร
รอติดตาม
รอติดตาม
ผมมาแน่
ผมมาแน่
ชีซีเซ่
ชีซีเซ่
หมูหมึกกุ้ง
วันนี้
วันนี้
ลากันไปก่อน
ลาไปก่อน
กล้วยอบเนยโรยเกลือ
กล้วยอบลม
เอาสุดท้ายกล้วยอบเนยโรยเกลือ
กล้วยอบลมเยาเกี้ย